นี่คือทวิตตี้ 1,000 ชิ้น เราจะมาสร้างผลงานสุด masterpiece กัน Say hi ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเราตบกรนะครับ นี่ผมใหม่เป็นไงบ้างถ้าผมหนึ่ง เอาล่ะทุกคน โปรเจกต์วันนี้จะมีความอร่อยอร่อยมากเว้ย เพราะว่าในวันนี้เราจะเปลี่ยนขนมทวิตตี้จำนวน 1,000 ชิ้น นี่คือทวิตตี้รสใหม่ด้วยคุณผู้ชม และเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้กับเราในคลิปนี้ ขอแนะนำทุกคนให้รู้จักกับทวิตตี้รสบาร์บีคิวข้าวโพดอบกรอบรสชาติบาร์บีคิวที่หอมหวานไม่เหมือนใคร บอกเลยนะว่าจะกินคนเดียวหรือว่าจะไปปาร์ตี้กัน
ถ้ามีทวิตตี้ ทุกตี้มีมันปาก
อันนี้เป็นรสชาติบาร์บีคิวแล้วก็ยังมีรสชาติอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับทางทวิตตี้เขานะ และทำไม อันนี้สามารถหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven หรือว่าร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปเลยนะฮะ โอเค และนี่คือทวิตตี้ทั้งหมด 1,000 ชิ้นค่ะ แกมันเยอะมากและมันน่าตาน่ารับประทานมากๆคุณผู้ชม เราจะเปลี่ยนทวิตตี้ 1,000 ชิ้นให้เป็นผลงานสุด masterpiece โดยการที่เราจะสร้างสรรค์เอามาแบบว่าติดแปะลงบนผลงานของเรา ไปดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาในวันนี้กันก่อน ไป นี่คือทวิตตี้1ชิ้นนะครับ มันคือข้าวโพดอบกรอบที่คลุกเคล้าไปด้วยรสชาติบาร์บีคิว หอมมากถึงแม้ว่าจะเป็นสีอย่างนี้ แต่ว่ารสชาติเข้มข้นมาก ดีเนาะแต่ว่าเวลาที่เราสร้างผลงานเนี่ยมันเป็นโทนสีเดียวเนี่ยมันอาจจะลำบากไปนิดนึงเพราะงั้นเนี่ยเราจะทำการย้อมสีของตัวทวิตตี้ด้วยผงรสชาติที่ต่างกันไป ผงที่เตรียมมามีดังต่อไปนี้ อันนี้เป็นผงสีนมสด ผงปาปริก้าแบบอ่อนๆ ผงปาปริก้าแบบเจ้มจน ผงสตรอเบอรี่ ผงรสเผือก ผงชาเขียว ผงโกโก้ และอาจจะมีสีผสมอาหารอื่นๆ แทรกเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวจะทำการแปะลงไปลงบนเฟรมผ้าใบทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยที่เราจะมีเป็นตัวกาวทำขึ้นมาจากแป้งเปียกนะ แล้วค่อยแปะลงไปเพราะงั้นตอนนี้เราไปคลุกน้องทวิตตี้กันก่อน ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองผสมสีให้ดู นี่คือผงปาปริก้าแบบเจ้มจนนะจะเปลี่ยนน้องทวิตตี้ให้เป็นสีแดงๆ เริ่มจากใส่ลงไปเลย ใส่ผงปาปริก้าเข้าไปนะครับจำนวนหนึ่ง ยิ่งใส่เยอะสีก็จะยิ่งชัดเจน feel แบบว่าที่เราแบบกินมันคลุกต่างๆอะไรเงี้ยนะ ปิดฝาก่อนแล้วก็เขย่า ใส่เพลงล็อกๆแล้วกัน 1 2 3โอเค มาทำทาราทำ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 โอ้โหสีก็คือชัดเจน สีแบบ <coughs> เปรียบเทียบดูสีก่อนนะ อันนี้รสบาร์บีคิวธรรมดานะครับ นี่ผสมปาปริก้าลงไป ถ้าอยากได้สีที่เข้มขึ้นไปอีกก็ผสมสีที่แบบเยอะๆเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูเป็นยังไงบ้าง มันก็พอได้นะแต่แบบ ไปซื้อกินอร่อยกว่าเดี๋ยวไปทำสีอื่นๆแล้วกลับมา วันต่อมาเมื่อวานผงหมดก็เลยไปซื้อมาเพิ่มนะฮะนี่คือทวิสตี้ที่ทำการผสมสีไปแล้วนะครับนี่ชมพูน่ารักมากเลยมีทั้งสีออกส้มเข้มส้มอ่อนสีเขียวสีม่วงสีขาวตอนนี้ตัว material ของเราพร้อมแล้วแต่ว่าเราจะทำการติดลงไปบนแผ่นเฟรมอันนี้เลย ตากล้องทำไมตากล้องซุ่มซ่ามขนาดนี้ นี่คือเฟรมขนาดใหญ่มากคุณผู้ชมเพราะว่าเราต้องติด 1,000 ชิ้นใช่ไหมคำถามก็คือเราจะติดยังไงเพราะว่าน้องก็จะมีความแบบว่าเป็นข้าวโพดอบกรอบมาได้แบบหลากหลายแบบเพราะงั้นเนี่ยเราต้องการตัวกาวในการประสานน้องเข้าไปกับตัวแผ่นเฟรมนี้เราทำการสร้างกาวขึ้นมานี่คือการทำแป้งเปียกวิธีง่ายๆก็คือเอาแป้งมันนะฮะใส่น้ำแล้วก็ตั้งไฟทำให้น้องผสมกันน้องก็จะเหนียวๆแบบนี้นะอยากจะผสมสีหน่อยนึงก็ได้หรืออยากจะทำให้มันเข้มข้นขึ้นก็ปรับสัดส่วนนะก่อนจะเริ่มกัน ขออนุญาตไปสเก็ตตัวเฟรมก่อนเพราะว่าเราจะสร้างเป็นรูปภาพยังไม่บอกละกันว่าเป็นรูปอะไรเราดูตอนเสร็จ นี่คือกาวของเราคุณผู้ชมนี่ผสมสีเหลืองเข้าไปก็จะมีความแบบว่าให้มันเหมาะกับตัวผลงานของเราเพราะว่ามันเป็นโทนแบบว่าสีเหลืองๆส้มๆหน่อยนี่ความบาร์บีคิวก็จะมีความส้มๆเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะลอง test ดูก่อนคิดว่านะเวลาทาปุ๊บเราก็ต้องแปะกับตัวนี้ใช่ไหมงำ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 แปะลงไปเลยถ้าเราทาไปบนนี้เลยล่ะพี่จ๋ากลิ่นบาร์บีคิวหอมมากอยู่ไหมถ้าล่วงมานี่คือ ถ้าเราตั้งขึ้นมาปุ๊บแล้วมันเทลงมาเนี่ยครีเอทีฟเขาจะเป็นคนแปะกลับไปที่เดิมเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรที่ครีเอทีฟเขาทดลองมาแล้วเราจะค่อยๆแปะไปทีละส่วนทีละสีลองทายกันดูว่ามันเป็นรูปอะไรนะ เฮ้โอเคนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำไปแล้วคนพอมันวางเรียงกันมันดูสวยงามมากเลยมันดูน่ารับประทานมากแต่ก่อนที่ทำทั้งแผ่นเนี่ย test สักก่อนทิ้งไว้สักพักแล้วมาดูกันว่าน้องจะไหลลงหรือเปล่าถ้าไหลลงนี้ก็คือตุยเยวาตานาเบะไอโกะมากเลยนะ
สวยลองพุ่งลายตุยอาริกาโต
ต้องรื้อใหม่เอาละฮะ3 2 1วีเฟสวาย เฟส อยู่ไหม อยู่ไหมไม่สไลเดอร์นะไม่แต่ แกมันหอมบาร์บีคิวมากเลย <laughs> หิวอะกลิ่นบาร์บีคิวก็ตีขึ้นจมูกมาเรื่อยๆก็คือหิวนะคือเราก็ไม่ใช่ตัวจะสูงจะยาวไงตัวก็เตี้ยถ้าเราติดทั้งหมดนี้ก็คือ ไปต่อ อัปเดตทุกคน ตอนนี้เราทำไปแล้วประมาณครึ่งผลงานทำโอ้ยปวดหลังเลยพี่จ๋าความยากของครั้งนี้คือตัวทวิตตี้แต่ละชิ้นมันมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน บางชิ้นก็จะงอซ้าย บางชิ้นก็จะงอขวาด้วยความจะเป็นข้าวโพดอบกรอบใช่ไหมมันก็จะแบบอบกรอบอย่างแบบไม่มี pattern บางอย่างอาจจะต้องแบบกดแรงๆหรือว่าจัดวางให้มันก็คือปวดหัว <laughs> คืออีกข้างหลัง ตอนเนี้ยคร่าวๆอ่ะมันเริ่มเห็นภาพโดยรวมแล้วว่าเป็นประมาณแบบ แต่ทำไปสักพักเริ่มกลายเป็นเหมือนแรงงานโอท็อปนั่งเป็นเย็บปักถักร้อยนะ ถ้าน้องๆจะเอาไปทำตาม คะแนนวิชากพอยังมีไหมกพอ <laughs> อย่าหาทำชิ้นใหญ่ขนาดนี้ทำตั้งแต่แบบฟ้าสว่างยันฟ้ามืดยังไม่เสร็จเลยอะไรลูก ถามว่าจะครบ1,000 ชิ้นไหมวันนี้ ไม่รู้แต่ก็ต้องทนทำต่อไปอ้อวิธีการคำนวณของเราก็คือเราก็คำนวณหาตารางเซนติเมตรของตัวแผ่นเฟรมนี้ใช่ไหมแล้วก็ลองวางดูว่าจำนวนเท่านี้ได้กี่เท่าไหร่สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ย ทั้งเฟรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามสูตรที่เราคำนวณไปเนี่ยมันจะวางได้ 1,111 ชิ้นพอดีนี่เลขสวยมากแต่เพื่อความ YouTube ชาว YouTube ชอบเลขกลมๆเพราะก็ตัดเหลือ 1,000 ชิ้นไม่ได้โกหกนะจ๊ะ1,000 ชิ้นแต่หายเข้าปากไปแล้วประมาณแบบว่า200 ชิ้น ตอนนี้เรากำลังเหมือนชาวสวนกำลังดำนากล้ากันอยู่เลยทุกคน skill ในการทำอันนี้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะเป็นงานโอท็อปอะตอมปกรณ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์คือบางอย่างต้องดูไกลๆเว้ยต้องถอยไปดูไกลๆต้องไปดูไกลๆว่าแบบ สวยเหมือนกับใบหน้าของเรานี่แหละต้องอย่ามาดูกันใกล้ๆห่างกัน keep distancing อันนี้เป็น art ช่วงโควิด you know keep distancing และช่วยหลับตามองข้างหนึ่งด้วยมันจะได้เป็นภาพเบลอๆตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วทุกคนเหลือแค่อุดช่องโหว่ช่องว่างด้านล่างอ่ะไปดูผลงาน final กันไป ทามก็ถือว่าแบบดูดีน่ารับประทานทีเดียวเชียวแกมันแบบกลิ่นบาร์บีคิวมันหอมหวานมากแต่ถ้ากินเนี่ยก็คือเสียดายไปซื้อกินดีกว่านะที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปเลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราทวิตตี้รถบาร์บีคิว
ถ้ามีทวิสตี้ทุกตี้มีมันปาก
ไปแล้วกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาการปวดหลังของเราหลังจากการทำโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ทุกคน see you later บ๊ายบาย เอายังไงดี